สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับ มาพาพี่พี่น้องนะครับ กินส้มนะครับส้มยำแลงนะครับ
ส้มหยัง
ส้มตำครับส้มตำนะครับบ่แม่นบักส้มนะครับส้มตำครับ
อ๋อ มีหยังแหน่คั่น
ยามแลงนะครับยามแลงๆนะครับแดดร้อนๆนะครับ สีฟ้าแดงๆนะครับ มีส้มตำนะครับวันนี้ซื้อเพิ่นมาครับมื้อนี้ครับ
ส้มตำร้านใด
ส้มตำแม่ใหญ่เพิ่งครับแม่ใหญ่เพิ่งอำนาจเจริญ
โอ้ ของขึ้นชื่อเพิ่นเนาะ
ครับของขึ้นชื่อเพิ่นครับ
ของอำนาจเนาะ
นี่ของแซ่บแซ่บดักครับผม
โอ้ แต่ว่าแมงวันหลายคัก
ผมบินตำมาเนี่ยครับมันมาน้ำปลาหมึกนะครับมีหมึกซ้ายครับหมึกซ้ายนะครับ แล้วก็ข้าวปุ้นนะครับผักลวกนะครับผักผักเขาเอิ้นว่าผักหยังกันเนี่ย
หือ
ผักอัน
ผักกาดจอง
มะละนะครับมะละผักหอมเปรย์นะครับกับผักตรงนี้เนาะ ครับบ่ว่าหลายครับ ก่อนเราสิไปรับชมกันนั่นนะครับก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็ซับตะไคร้ให้น้ำนะครับพร้อมนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเราจะส่งนะครับบ่แม่นจะกินเองคือเทส่งใส่กันเลยนะครับเทิงข้าวปุ้นเทิงหมึกทั้งกันนี้นะครับ ส่งใส่กันเลยเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ
ราดเลยแม่นบ่
เอา ราดเลยครับราดเลย คิดว่าน่าจะดีนะครับผมคิดว่าน่าจะแซ่บนะครับ
โอ้ เป็นตาเผ็ดคักเลย
มันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะครับ บักพริกเพิ่นเบิดพูดประมาณสวนหนึ่งนี่แหละครับ
โอ้ หลายคักเนาะ
หลายๆครับกินเบิดบ่ละเฮาสองคน
จั่งว่าเด้อบัด
พี่น้องผ่านทางนี่ก็ เอิ้นกินน้ำแล้วครับบัดยังสิเบิดเพราะฉะนั้นกินบ่เบิดได้นี่ เอ้ยนะครับพี่น้อง เอ้า
เอาเอาคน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 ให้มันเข้ากัน
คนคนมนุษย์มนุษย์ครับมนุษย์มนุษย์
ยกยกยกขึ้น
เอา ซิมซิมซิมให้ซิมนะครับ
อ๋อ มาชิมเบิ่ง
ซิมหมึกพี่ดอกตัวไง
โอ้ยอย่าว่าคำเดียวเถอะ โอ้ย เป็นไง
มา
รสชาติ
ใส่เด็กของเพื่อนครับมา
มามามา
เริ่มกันเลย โรยด้วยผัก หอมเปรย์ครับ นี่ ครับ โอเค
มื้อนี้นั่งกับพื้นเลยเนาะเรา
หนังก็พื้นครับอินดีอินดีครับมือนี่
โอ้ยใส่ใส่ใส่
เชิญครับเปาคนสั่งครับ
ปาดโถ่
มือนะครับ
ปาด แต่ละคำ
บอกคำเดียวว่าถึงใจครับพี่น้อง
ใส่ใส่
ใส่มาละ
มึกยังก่อนมึกมึกใส่
เออมือซ้ายไหมท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอมือก่อน อู้เนาะ
สำหรับมื้อนี้นะครับ เอาบรรยากาศแบบธรรมชาติ นะครับบ่ได้รีคนนะครับกินหน้าบ้านเลยมื้อนี้
แม่ม
ข้างหลังนี่ถนนนะครับถนน พี่น้องก็สิขี่ผ่านไปผ่านมานะครับ อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนมื้อนี้นะบอกครับบ่เป็นหยังนะครับผมกินกันแบบธรรมชาตินะครับ
บ่แม่นหยัง
เติมพลังมื้อแลงไปไต่เขียดต่อ เอาพี่น้องเอาเครื่องมือเครื่องนี้อู้ครับ
แต่ละคำ ถึงใจ คือจังได๋พามากินยามแลงเนี่ย
ช่วยอยากครับ
โคตรเนี่ย
อืม คืออยากแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ เมื่อคืนก่อนนอนกับ ไปลวกมาม่าตำ
อืม
ตำใส่หัวหอย อู้คักเถื่อนครับ
แซ่บครับแซ่บ
ครับ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดหนักเนาะ ไปไสมาไสก็ยากอู้อันตรายเลยพี่น้อง
ปลาร้าเป็นไง
ครับ บ่ขม
หาตัวกัน
ครับ ฮ้อนนะครับนอน หนาฮ้อนนะพี่น้องฮ้อน ว่านี่ ถ้าไปบ้านขี้ไก่
อืม
เป็นยังไง
ปานปุ๋ย
เกือบเป็นลม แดดหลาย
ธรรมดาเนาะ
สากไม่เห็นครับพี่น้อง
บ่ค่อยเฮ็ดเวียก
บ่เคยเห็นเวียก เอา อืม
กินแล้วเตรียมตัวออกโคก เขียดรออยู่ครับ
กำลังมันพี่น้องตัวนี้กำลังมัน
อืม
มาฝากพี่ต้อนน้องครับ
อ่า
เพชรทั้งหอมจากกันครับวันนี้
ต้นน้ำ
เอาพี่น้องเอา คำใหญ่ๆ อืม ถึงใจนะครับขอบคุณโลหนึ่ง มันคำใหญ่ๆ เป็นไงเขาท่าบ่
บอกไรบ่ได้มันเผ็ด แต่ว่าก็แซ่บ
นี่แหละ ตำซาตำลือนี่แหละครับ
อืม ก็ว่าดังคักดังแน่เหรอติ
ดังไปฮอดกรุงเทพนี่แหละ
อืม ทางไกลเขาเจ้าสั่งเขาเจ้า ส่งเคอรี่ไหม
แม่นครับเป็น
โอ้ยตัวใหญ่ๆพี่น้อง อืม
หมึกสายครับหมึกสายหมึกแล้วก็สายครับ
อืม เบิดเบิดนี่ ขอแรงงดเนาะ
ว่า เหลือแล้ว
อืม อืม เขาเอิ้นว่าอีหยังล่ะจั่งซี้
จักแล้วสัวใช่กันหมด
มั่วๆมั่วๆเดี๋ยวก็ได้กินเอง
มั่วๆแม่นครับ ซื้อมื้อนี้ก็มั่วๆเดี๋ยวก็ได้กินเองล่ะจักมันอิหยังแน่ล่ะ ตำยายเพิง
อืม
ข้าวปุ้นปลาหมึกลวกผัก
เอาซะจ้ะ
ส่งใส่กันมัน
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่าครับ มันมีอย่างหลายนะครับคลิปบ่าวขุนช้างขุนแผนเฮ็ดนี่
เป็นหยัง
เฮ็ดมาอยู่ออนไลน์พี่น้องครับ สำหรับ คนที่กินข้าวบ่ค่อยแซ่บ
แม่น
คนที่เขากินข้าวบ่แซ่บครับ เขามาเบิ่งนะครับผม อาจสิมีเนื้อหาสาระบ้างหรือบ่มีเลยก็ได้ครับ
ส่วนมากสิบ่มีครับ
บ่ค่อยมีนะ
สาระบ่ค่อยมี
บ่ค่อยมีสาระนะกินอย่างเดียวครับ สังเกตขอบปากบ่าวขุนแผนนะครับจักหน่อยมันสิเริ่มแดงขึ้นแดงขึ้นครับ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม
สังเกตที่ ชิ้นหมูหุ่งนะตอนหมูหุ่งเพิ่นโคโลเคเลนะครับผม
อืม เพิ่นก็ได้ขายของเพิ่นอยู่เนาะ
เพิ่นก็ได้ขาย
กลายเป็น ของขึ้นชื่อของอำนาจไปละ
แม่น เป็นสูตรเพิ่น
ผู้ใดมาก็คือต้องต้องไม่ต้องมาลองชิมอะ ตกลงเขาตกลงกันบ่ทันได้เขาเอิ้นผักหยัง ผักกันจอง
บ่แม่น
ผักหยัง
ผักอัน ผักตบไหม
หือ แม่น
ผักกั้นตรง
ผักก้านจอง
ผักกั้นตรง
บ่แม่น โอ้ย ผักก้านจอง
บ่แม่น
<sighs>
ผักหยังก่อนเนาะคือซื้อบ่ออกไหมยามันแซ่บคือเก่าครับ
แซ่บแต่ในแซ่บของเราอยู่ดี แต่ละคำผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บเบิ่งผมครับ
น้ำมันส่งเข้าตาเนาะ
สำหรับผู้ที่บ่ได้เข้ามานะครับ ผมก็ สามารถเบิ่งย้อนหลังได้เนาะทางช่อง Facebook นะครับ ขุนช้างขุนแผน Channel แล้วก็ YouTube ขุนช้างขุนแผน Channel กันครับผม เข้าไปเบิ่งได้นะครับ นี่ละ สิมีคลิปต่างๆนะครับตั้งแต่เริ่มแรกเนาะ
แม่นครับ
จนมาฮอดคลิปนี้น่าจะประมาณ สามสิบได้ ประมาณสามสิบได้นะครับผม
ค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยเป็นค่อยไปครับ
อืม
อืม
สนใจเด้อ
ผมสุสาถึงใจครับ ยามแลงตะเว็นตกดิน อากาศเย็นๆแดดลมลมเย็น
แม่น
แต่ว่าเราสองคนตอนนี้ บ่เย็นนะครับ
บ่เย็น
ว่ามันเตะบอลครับ ได้เหงื่อก็เตะฟุตบอลครับตอนนี้
ว่าเบิ่งตอนบักหุ่งเรา บ่แม่นตอนบักหุ่งดอกสับจั่งใดล่ะ
เป็นสูตรเป็นสูตรครับ
อืม
เอามึกนี่เลือดโต
อืม
จำกัด
อ๋อมาเด้อครับพ่อวต
สุดยอดเนาะ เฮ้ย
รสชาติแบบนี้อย่าไปกินนะครับสองคนอยู่ในห้องนี่
บ่หยัง
ข้างห้องเข้าใจผิดด้วยนี่ เฮ็ดหยังกันวะซีซาดนะครับ
สิ
ซีซาดขนาด มันสิฮู้หาฮู้หาอยู่ มันคือเป็นตำนวนแต่มันให้นอกมันว่าแล้วข้างห้อง
โอ้สุดยอด อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ของน้ำมือสองเป็นจำนวนเนาะ
สุดยอด
<laughs> จำนวนขนาดพี่น้องเขาน้ำมือสอง เอา ทำเลย
อืม อืม ถึงใจครับ
เอาละ สมาผู้กันไปละ
อืม
อืม ครับ อ่า คือเก่าครับบ่าวคุณสามคุณแผนนะครับผม บ่มีหยังมาฝากพี่น้องหรอก มีแต่เมนูนะครับ ลางเทื่อก็เฮ็ดเองลางเทื่อก็ซื้อเขาเจ้ามานะครับผม
แม่นครับ
สำหรับมื้อนี้ก็ เขาเอิ้นซั่วเนาะ ซั่วข้าวปุ้นซั่วตำบักหุ่งใส่กันนะครับมีหมึกพร้อม
แม่น
ผสมสิบไป ผสมใส่กันนะครับจักอันหยังใส่แหน่นะครับออกมาเป็นแซ่บครับถือว่าแซ่บแซ่บบ่รสชาติ
สุดยอด สุดยอด
ถือว่าแซ่บนะครับผม
บ่บ่แม่นแกล้งชมเด้แต่ว่าแซ่บอีหลีแต่ว่า
ด้วยด้วยด้วยรสที่ซาดซาดที่มันจัดจ้าน
มัน อืมเผ็ดแห้ง
เผ็ดแห้ง
เผ็ดแห้ง
แต่มามันมาเจือจางด้วยข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นเฮา
ถามว่าเจือจางบ่บ่ เบิ่งปากเขาเบิ่งว่าเจือจางดอกแบบนี้ เผ็ด
เราก็แซ่บนะครับผม แต่คือเก่าครับฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กับบ่าวคุณสาวคุณแผนนำนะครับ
ครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ
ครับผมคลิปนี้บ่ว่าหลายครับลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี้ครับผม
ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ